เราก็ไม่รับขัดขืน
ต่อยกูเหรอ
ต่อยกอยไตจนสลบลงไป
เล็กมากนะตัวแค่เนี้ย วันเนี้ยจะมอบความเป็นผัวแก่เธอก้อย รอสักครู่อาบน้ำแป๊บนี่จะมาขยี้เธอ
จำเล่าว่าข่มขืนซ้ำ
โอ๊
โอ้
ย
ย ชิบหายตื่นไวจัง
โอ๊ย
จะได้จะน้อยเดียวก็ไม่ได้เลย
พี่ มาช่วยฉันใช่ไหมเนี่ย
ก็จะมาช่วยแล้วมึงตื่นไวจังไม่ได้ช่วย
โอ๊ย
ไม่ทันจะช่วยมึงตื่นซะก่อนนะดิ
พี่เกียงมันต่อยท้องฉันอ่ะ
มันต่อยท้อง
ใช่
คนต่อยท้องต้องสลบไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงมึงลุกไวจัง ตัวกูก็จะช่วยอยู่ที่เนี้ย
ลุกไหวแล้วยังไงอ่ะปืนมาไม่ดีหรือไงอ่ะ
ก็ดีไงแต่ว่ากูยังไม่ได้อะไรไง
ได้อะไร
ได้ช่วยมึงแล้ว
พูดดีๆนะ
แม่ทำไมล่ะมึงก็เมียเพื่อนกูกูไม่ทำอะไรมึงหรอก ของเพื่อนกับของเรา
เอ๊ะพี่หนูไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย
ไว้ใจได้เป็นอะไรไปล่ะ
พี่กาล่ะพี่กาไปไหน
ไอ้ก้าตัวนั้นตามหาเองแต่พี่สั่งให้ไอ้ก้าไปรอที่บ้านเองกลับไปหามันที่บ้าน ส่วนตรงนี้พี่จัดการเอง
พี่จะรับมือไหวเหรอ
พี่จะรับมือไว
งั้นจะฝากด้วยนะพี่นะฉันไปก่อนนะ
จะไป เลยเหรอ
จ้ะ
ไม่ให้เลยพี่สักหน่อยเหรอ พี่มาช่วยเองนะ
ขอบคุณจ้ะ
เฮ้ยไม่เอา พี่รับไหว้มาเยอะแล้ว จูบหน้าผากพี่หน่อย
นี่ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไอ้ทีไอ้แน็กกับมึงก็จูบเอาจูบเอา
มันไม่เหมือนกันนะดูหน้าพี่แน็กกับหน้าพี่สิ
ทำไมกูหน้าไอ้แน็กก็เหมือนกันแหละกูถามหน่อยไอ้แน็กมีอะไรไม่เหมือนกูไอ้แน็กก็ไม่เหมือนกูกูอ่ะโอ้โหเยอะเลยนะ
ไม่เอาไม่ชอบฟันเหยิน
ก้อย
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
ก้อยจ๋าพี่มาแล้วก้อยจ๋า
ก่อนไปฉีดฟิลเลอร์มาค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์
ใช่ค่ะ
ฉีดอะไรขนาดนั้นนะคุณ
ฉีดให้มันเยอะค่ะก่อนไปทำหน้าที่ยันฮีมา
ยันทีเลยเหรอจ๊ะ
ยันฮีเขาเก่งมากเลยนะคะทำตั้งแต่หน้ายันฮีเลยค่ะ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่ค่ะ
ก้อย
ค่ะ
จับแก้มหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
จับแก้มได้ด้วยขออนุญาตนะ นี่แก้วเหรอจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ย พี่เกียนจะจับก็จับสิคะแต่อย่าสะกิดค่ะ
อ๋อแก้มซ้าย
ค่ะ
แก้มขวา
ค่ะ
อุ้ย ก้อย
ค่ะ
ไปทำลักยิ้มมาเหรอลึกจัง
ทำรักยิ้มค่ะเจาะถาวร
จอดถาวร
ใช่ค่ะ
แก้มซ้ายแก้มขวาลักยิ้ม โอ้
โอ้โห
โห
ค่ะพี่เกียนพี่เกียนค่ะ
ทำยันนั่งเลยเหรอยาวบุ้ยเลย
ใช่ค่ะกอยเสริมมาค่ะ
จ้าจ๋า
เป็นแยกดั้งระบบพิเศษค่ะยืดได้หดได้ค่ะ
เป็นไง ชื่อจะขอได้
ใช่ค่ะ
ผมเป็นแบบซิลิโคนที่ โยกได้ด้วยใช่ไหม ตอนนี้กำลังโยกใหญ่เลย
โยกไอ้เนี่ย
ก้อยจ๋า
พี่อย่าไปโยกเยอะนะคะเดี๋ยวน้ำมูกไหล
เป็นหวัดนะพี่หน้าอากาศเย็น
ถ้าไม่สบายอากาศเย็นค่ะ
นี่แต่ว่าอยู่นู้นนะพี่หอมแก้มทีได้ไหม
อะไรนะ
ขอหอมแก้มกอยทีได้ไหมจ๊ะ
บ้า พี
โอ้ย่ ใส่ บ้า ใส่แก้มพี่ทนไม่ไหวขอหอมก่อนแล้วก็สองปื้นเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้จ้า ว้าย
โอ้ย
ตาย
โล่งตูดไปเลย
ตาย
ค่ะ
ไม่ได้แปรงฟันเหรอน้องปากเหม็นจังเนี่ย
พอดีกอยทานเบียร์มาค่ะเลยค่ะ
ทานเบียร์
ใช่ค่ะ
ทานเบียร์แสดงว่ามีอารมณ์มาดิ
ชอบทานเบียร์ค่ะแบบเป็นคนซาดิสค่ะเป็นคนซาดิส
เล้าลม เนี่ยเอางี้แล้วกันนะ
เอาไงคะ
ถ้ากินปากอย่างนี้คงจะไม่ราบรื่นเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำยา พ่นปากมาให้นะจ๊ะ
น้ำยาบ้วนปาก
ค่ะ
ได้ค่ะ
รับนึงนะ
พี่เกียง
มาแล้วจากรอย รับรองว่าที่ห่อเนี้ยพ่นปุ๊บหอมปั๊บ
จริงเหรอคะ
จริงจ้าเดี๋ยวเปิดแก้มหน่อยนะ
เปิดเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้ยพี่เกียงอย่าตบหน้าสิคะ
จังเลย
อย่าตีแก้มกอย
บีบแก้มหน่อยนะจ๊ะ
เกียง อย่าบีบสิคะ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวลิ้นสีดวงสิวแตกค่ะ
ฮะ
เออไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวสิวแตก
อ๋อจ๊ะแต่ลมแรงจังเลยวันนี้ ลมแรงแรง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ เพราะพี่มีเทียน
เกียงเมื่อไหร่พี่เกียงจะเสร็จนะคะกอยไม่ไหวแล้ว
ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวพี่ลองก่อน โอ้ไม่ติด นี่ไงมัน จอย
ฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้
โอ้ยพี่คะ
มันแรงขนาดนี้เชียวเหรอนี่
ขนาดอากาศเย็นนะคะขนตูดหดเลยค่ะ
ขนแก้มแต่ขนจมูกขนจมูก
อ๋อขนจมูกค่ะ
จอยจ๋า พร้อมยังจ๊ะ
อะไรเอ้าเมื่อกี้พี่เกียงยังไม่ดังอีกเหรอคะ
พี่ลอง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยลองแรงจัง
เฮ้ยใครจ๊ะใครจ๊ะ
บอกว่าพี่เนี่ยลองแรงจังเลย
อ๋อ พร้อมยังจ๊ะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะพร้อม
หนึ่งสอง ว้าวด้านด้านด้าน ว้าวด้านด้านด้านนี่ลมมันไม่ไปเต็มใจกูแล้วก็จะเอา
สาธุสาธุพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่นี้แห่งป่าโมกคุณบุญบารมีของ
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย ไอ้เกียงที่ผาย หลายสุกไปแล้วมั้งกู
โอ้โหพี่เกียงคะ
จ๋า
พี่เกียงเข้ามาจัดหนูแล้วค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่เข้าไปจัดเลยนะ
เร็วๆค่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วนะ
เอามาเลย
เอาแล้วนะจ๊ะ
เอามาเลยค่ะ
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ กอย
ก็อยู่นี่จ้าตุ๊กเอ๋
อะไรโอ้ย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 เล่นเขียวแล้วจ้า
เกียง เล่นซ่อนหากับพี่เกียงกัน
โอ้ย นี่จะเล่นอย่างนี้พี่เขียว พอแล้วจ้า
เกียง
จ๋า
โอ้พี่เกียงปากเหม็นจังเลยนะคะ
อ่าฮะ
โอ้พี่เกียงคะ
จ้า
พี่เกียงอะ ไปฉีดโบท็อกซ์มานะคะหน้าย่นหมดแล้ว
อุ้ย จะไปบีบมากจ้าจะไปบีบมาก
พี่เกียงต้องล้างปากเหมือนกอยนะคะ
ล้างปากเหรอจ๊ะ ไม่ล้างได้ไหม
อยู่เฉยๆเดี๋ยวนี้ เกียงค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วจ้า
หายทีกูจะจุดมั่งลมแรงจัง ขึ้นมาสิ
เอาแล้ว ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่แล้วมั้งนะ
ไม่หรอกของกูสุกไปแล้ว
เฮ้ย มึง
อะไร
เป็นใคร
อ้าว
กอยไปไหนกอย กอยจ้ากอยไปไหนจ้ากอย
กูไม่บอก มึงอยากรู้ใช่ไหมกอยไปไหน กูปล่อยกอยหนีไปแล้ว
มึงปล่อยกอยมึงต้องตาย
บอกเจ้าเกียงว่าปล่อยกอยไปแล้ว
มึงจะฆ่ากูเหรอ
กูจะฆ่ามึง
มึงจะฆ่าใคร
กูจะฆ่ามึง
หนีดิเหี้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว เมื่อเฉลยก่อนแล้วตัวเองก็จะหนีบ้าง เจ้าเกียงตามไปด้วยความแค้นตูดยังร้อนอยู่เลย